สวัสดีค่ะทุกคน แม่หมอลิลลี่กลับมาแล้วนะคะ ไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนเล่นนานมากนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีแม่หมอนะคะ เดือนพฤษภาก็ไม่ค่อยสบายเนาะ แล้วก็ เดือนมิถุนาก็ท่องเที่ยวเยอะนะคะ ต่อด้วยกรกฎาเลยเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีเวลาสองอาทิตย์นะคะ ที่ไม่ได้เดินทางไปไหน เดี๋ยวแม่หมอจะทำคลิป Pick a Card ไว้ให้เยอะๆนะคะ วันละอย่างน้อยหนึ่งคลิปแล้วกันเนาะ จะพยายามนะคะทุกคน โอเคนะคะ หัวข้อวันนี้แม่หมอขอทำคลิปสั้นๆก่อนเนาะ ไม่ได้ทำคลิปนานนะคะ คลิปวันนี้นะคะ หัวข้อเรื่องที่ว่าก็คือ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะ ตอนนี้ ตอนที่คุณกำลัง มาชมคลิปนี้เนาะ วันนี้แม่หมอก็ทำเป็นคลิป Pick a Card นะคะ มีสามกองไพ่นะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ อธิษฐานนะคะ เลือกกองไพ่ที่คิดว่าเป็นกองของคุณนะคะ อืม ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่พลังงานตัวตนของคุณไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกกองไพ่ที่คิดว่าพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ ก็มีกองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกองที่หนึ่งกันก่อนแล้วกันนะคะ คือถ้าดูในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะเพิ่ง เอ่อ เริ่มงานใหม่ๆนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเขาเรียกอะไรอะ เพิ่งเริ่มงาน เพิ่งมีโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือเพิ่งขยับขยายธุรกิจเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าเป้าหมายที่ ที่คุณตั้ง ตั้งเป้าไว้ในอนาคตช่วงนี้จะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะ คุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อยากจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ บางพลังงานนะคะ บอกเลยว่าอาจจะมีแผนแบบย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะ สำหรับบางพลังงานพลังงานนะคะ เพราะว่ามีไพ่ The World กับไพ่อ่า อ่าสองไม้เท้านะคะ แล้วก็อาจจะช่วงอยู่ในช่วงเจรจาที่ทำเอกสารนะคะ ต้องบอกว่าบางพลังงานนะคะ ก็ อาจจะรู้สึกว่า เออถ้าไม่เปลี่ยนอะรู้สึกว่าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จอ่ะก็เลยคิดว่าอยากจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นแล้วพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่อนข้างจะเป็นพลังงานของคนที่เอาจริงๆอ่ะถ้าถามว่ามองโลกในแง่บวกไหมก็มองโลกในแง่บวกเนาะทุกคน ประมาณว่าเอออยากจะขยับขยายธุรกิจ อยากจะเปลี่ยนแปลงธุรกิจ หรืออยากจะแบบไปอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย ก็เพราะว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นและคิดว่าเราตัวเองอะค่ะสามารถทำได้เนาะ เพราะฉะนั้นชาวชาวกองที่หนึ่งอาจจะมีเป้าหมายใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะอ่าส่วนมากจะโฟกัสในเรื่องของงานของเงินหรือแบบเป้าหมายในชีวิตอะไรใหม่ๆต้องบอกนะคะแล้วก็ที่แม่หมอเห็นชัดก็คือมีบางพลังงานมีแผนที่จะทำธุรกิจใหม่บางคนก็มีแผนที่จะทำ ไปเดินทางต่างประเทศนะคะบางพลังงานอาจจะอยู่ในช่วงติดต่อดำเนินเรื่องทำเอกสารอยู่ประมาณนั้นเพราะว่าคิดว่าถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะชีวิตตัวเองค่อนข้างที่จะแบบจำเจน่าเบื่อเนาะแล้วก็อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะมีฐานะอยากจะมีการงานที่มั่นคงขึ้นหรือบางคนก็อาจจะอยากจะมีอะไรท้าทายเข้ามาในชีวิตใหม่ๆเนาะพลังงานของกองที่หนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะถ้าพลังงานของคุณใกล้เคียงกับกองที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปฟังต่อนะคะว่าเอ๊ะตอนนี้มีใครกำลังคิดถึงคุณอยู่สำหรับชาวกองที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวเราไปฟังต่อกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ ใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะคนคนนี้เป็นคนที่ คุณเดินจากมาหรือว่าเขาเดินจากไปนะคะแต่จริงๆแล้วคนทั้งคู่อะค่ะก็ยังมีความรักต่อกันเนาะ อืมบางพลังงานนะคะมันเกิดการแบบเลิกราแตกหักหรือทำให้เจ็บปวดบางพลังงานอาจจะยังไม่ได้คบกันนะคะอาจจะเป็นแค่แบบช่วงแบบคนคุยหรือว่า คือมันมันมีเกิดลักษณะของแบบ อ่ารักกันแต่เหมือนแบบมีอุปสรรคเนาะคะต้องบอกว่าที่แม่หมอเห็นชัดเจนเลยว่าแบบเออมันมีอุปสรรคคือมันมีสามดาบกับเดวิลอะค่ะมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่แบบเออเจ็บปวดกันไปเพราะว่า มันมีลักษณะของรักสามเศร้าด้วยเนาะบางพลังงานแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นด้วยเรื่องของ ความไม่ถูกต้องที่ไม่สามารถรักกันได้นะคะแล้วก็เดินจากมาแยกกันก่อนเนาะต้องพูดแบบนี้นะคะว่าแบบต่างคนก็คือต่างเป็นโสดนะพอมีไพ่เก้าเหรียญเกิดขึ้นคือ แม่หมอมองว่าเออ คือแยกจากในลักษณะที่เหมือนยังรักอะแต่มันมีเหตุผลบางประการที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อไม่ได้เนาะอืมแต่ว่ายังมีความรู้สึกคิดถึงกันมากเพราะมีสองถ้วยขึ้นคู่กับเดวิลอะยังมีความรู้สึกที่รักกันชอบกันเนาะแล้วก็คนทั้งคู่มีความหลงไหลต่อกันนะคะคนคนนี้ที่คิดถึงคุณอยู่อะเป็นคนที่คุณก็ยังรู้สึกรักและหลงไหลและคิดถึงคุณอยู่แต่ว่าได้เดินจากกันมาคือตอนเนี้ยบางพลังงานอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วนะคะหรือคุยกันน้อยมากนะคะแต่แม่หมอมองว่าแบบเป็น แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ไม่ได้คุยกันแล้ว เนาะเพราะมีแปดถ้วยกับสามดาบเนาะแล้วก็ตอนนี้นะคะเขาคนนี้กำลังคิดอยากจะกลับมานะคะเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า action ตอนนี้ค่อนข้างจะน้อยนะคะบางพลังงานอาจจะเพียงแค่ส่งข้อความมาเล็กๆน้อยๆหรือตัวเขาเองอะค่ะอาจจะพยายาม เคลียร์พลังงานเขาให้เป็น The Hierophant นะคะ ในอดีตอาจจะมีพันธะ แต่เป็นไปในลักษณะที่เขาอาจจะยังไม่ได้เลือกคุณ เขาอาจจะคุยหลายคน เขาอาจจะมีคนคบอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพอมาเจอคุณอาจจะเจอความรู้สึกที่มันแบบ เออพิเศษ แต่ว่าตอนในขณะนั้นอะตอนที่แยกจากกันมาค่ะ มีลักษณะของเออ มันเป็นเนาะเหตุที่จะต้องแยกกันก่อน แต่ช่วงนี้ค่ะ เขาคิดถึงคุณแล้วก็กำลังหาวิธีที่จะกลับมานะคะ แต่ถ้าถามว่าเร็วๆนี้แม่หมอก็ยังมองว่ายังไม่ไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ เหมือนตัวเขาเองอะค่ะ กำลังเอ่อ เอ่อคิดหาวิธีนะคะ มี The Magician ขึ้นกับหนึ่งเหรียญอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเนาะแต่ว่าต้องเคลียร์ก่อนนะคะ บางคนนะคะ บางพลังงานถ้าไม่มีเรื่องมือที่สามก็อาจจะเป็นเรื่องของคนคนนี้เขาอยากจะแบบเขาเรียกไงพวก ถือวัตถุอะเช่นต้องมีรถมีบ้านต้องมีเงินทองเยอะแยะก่อนต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยก่อนก็ไปโฟกัสเรื่องนั้นนะคะเออแต่บางคนก็อาจจะมีพันธะบ้างเช่นอาจจะยังไม่เคลียร์ตัวเองนะคะที่แม่หมอเห็นเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยแยกจากกันนะคะคนคนนี้คือคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะแต่ว่าถามว่ากลับมาอีกนานไหมยังนะคะเขายังต้องเคลียร์พลังงานแม่หมอมองว่าเออหลายละแบบหลายเดือนอาจจะสามเดือนขึ้นไปนะคะที่แม่หมอเห็นเขาต้องใช้ความพยายาม คือนานอ่ะเพราะมันขึ้นเจ็ดเหรียญแล้วก็ action ค่อนข้างน้อยตอนนี้นะคะบางพลังงานอย่างที่แม่หมอบอกอ่ะบางบางคู่อาจจะไม่ได้คุยกันแล้วก็ได้หรือคนที่คุณเดินจากมาคือจบกันไปแล้วอ่ะคือคุณรู้สึกเจ็บปวดกับความรักครั้งนี้แล้วคุณไม่อยาก เอาจริงๆอ่ะบางคนยังไม่อยากรับเขามาแล้วเพราะมันขึ้นเก้าเหรียญคุณแบบประมาณแบบ เอ้ยฉันอยู่คนเดียวก็สบายเหมือนกันนะเอ๊ะถ้าถ้าเธอกลับมาแล้วมันจะยังไงต่อคือถ้าคนคนนี้กลับมาคุณก็ไม่ได้แบบตอบรับทันทีนะเพราะมันเป็นขึ้นแบบเจ็ดเหรียญเขาต้องใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะเหมือนกันที่จะกลับมาคุณต้องการความรักที่มันใสสะอาดเนาะคุณต้องการความรักที่มันแบบชัดเจนไม่ใช่แบบเออแบบมีพันธะไม่ใช่แบบเออ เออไม่คลุมเครือหรือไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะคือตัวคุณเองก็คือปฏิญาณตนเหมือนกันว่าฉันต้องการความรักที่มันแบบสดใสสว่างชัดเจนเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะกลับมาตัวคุณก็แบบมีกำแพงเหมือนกันว่าเออฉันเจ็บมาแล้วหนึ่งครั้งสองครั้งอะไรก็แล้วแต่ฉันจะไม่ยอมเจ็บอีกแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกถึงคุณสักเล็กน้อยแล้วกันนะคะสำหรับชาวกองที่หนึ่งเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดให้ แม่หมอขออนุญาตเปิดสี่ใบพอเนาะข้อความ <laughs> ไม่อยากเปิดเยอะ อ่า do you even care เขาถามคุณว่าคุณเคยรู้สึกแบบแคร์เขาบ้างไหมใส่ใจเขาบ้างไหมเนาะมีอาการตัดพ้อนี่แหละแม่หมอถึงบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้คุยกันแล้วจบกันไปแล้วนะคะหรือคุยกันน้อยมากเนาะเพราะมันมีแปดถ้วยกับสามดาบคือ ต้องมีเหตุอะ Now is not the time นะคะ อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลานี้อย่างที่แม่หมอบอกแหละ มันต้องใช้เวลานาน เขาจะยังไม่ได้กลับมาช่วงเวลานี้ อีกอย่างหนึ่ง เออ ช่วงเวลานี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีของคุณกับเขา เขาคนนี้นะที่คิดถึงคุณ อ่ะ แม่หมอก็ไม่รู้ว่าคนไหนนะ ตามที่แม่หมอบอกไปเลย maybe นะคะ อาจจะเป็นคุณ อ่า ในความรู้สึกเขา เออ อย่างที่บอกอ่ะ เขากำลังหาวิธีที่จะกลับมาคนเนี้ยเนาะ แต่มัน มันยังไม่ได้ มันยังไม่คลีน คือ action เขายังน้อยเกินไป ยังเป็นเด็กถือ ถือไม้เท้าอยู่เลย I mean what I said เขาไม่ได้หมายความอย่างที่เขาพูด คนนี้เขาอาจจะมีข้อความที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะคะ เพราะมันมีคาบเกี่ยวกับสามดาบ คนคนนี้เคยมีคำพูดที่ทำให้คุณเสียใจมาก่อน เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดแบบนั้น อ่าสำหรับแม่หมอ แม่หมออยากจะแนะนำว่า เออ เรามี standard ใช่ไหมคะ เราก็ควรแบบรับคนที่มี เขาเรียกอะไร ถ้าสเปคเรา เราไม่จำเป็นต้องลดสเปคอะ เพื่อให้ให้มีเขานะคะ เราก็รอให้เขาพร้อม หรือคนเปิดโอกาสให้ใครก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าศีลเสมอเรา standard เนาะ ถ้าไม่เจอใครก็อยู่โสดๆ สวยๆ หล่อๆ ไปไปคนเดียวก่อนเนาะ อ่า แม่หมอขอให้อวยพรให้ชาวกองที่หนึ่งนะคะ เพราะเห็นว่ามันส่วนมากจะเป็นคนโสด ได้เจอกับความรักที่ดีนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สองนะคะ โอ้โห แม่หมอเปิด ใครเลือกกองที่สองนี่ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องรับไว้นะ เอ่อ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะ กอง ชาวกองที่สองพลังงานเลิศสุดๆไปเลยนะคะ มีทั้งสิบดาบสิบเหรียญเก้าถ้วยเก้าเหรียญนะคะ แต่แม่หมอจะมองนะคะว่าพลังงานกองนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะ เอ่อ เป็นคนโสดหรือคนมีครอบครัวนะ คุณก็มีความสุขในแบบวิธีของคุณนะคะ คือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของคุณเอง หรือว่าครอบครัวของพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่รักการสังสรรค์ แล้วก็เป็นคนที่หน้าตาดี เดอะสตาร์ มีชื่อเสียงในวงสังคมของคุณ เป็นคนใจบุญ และก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆ ทำอะไรก็คิดก่อนพูดนะคะ ชาวกองที่ที่สองนี้เป็นคนที่พลังงานดีมากๆนะคะ คุณประมาณว่าแบบอย่างเงี้ย ทุกคนคือถ้าแบบไม่ได้เจอกับกับคนที่ที่รู้สึกว่าเติมเต็มให้กับคุณแบบมีความสุขมากกว่าอยู่คนเดียวอ่ะ คุณก็จะอยู่คนเดียว เออ คุณจะเลือกคนที่คุณรู้สึกว่ามองแล้วคบแล้วมีอนาคตไปด้วยกัน เพราะว่ามัน อ่า เป้าหมายหลักในชีวิตคุณนะคะ อะไร มันเป็นสามไม้เท้าขึ้นคู่กับสิบถ้วย คุณต้องการหาคนที่ทำให้คุณมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุข อ่ะ ถ้าไม่เจอคุณก็ใช้ชีวิตด้วยตัวเองอย่างมีความสุข มันมีแบบสามถ้วย มันมี เอ่อ เก้าถ้วย เก้าเหรียญ The Star ด้วย เป็นคนหน้าตาดีมีชื่อเสียงคนเข้าหาเยอะ แล้วก็มีความสุขได้ด้วยตนเองเนาะอีกอย่างหนึ่งคุณไม่ใช่เป็นคนที่แบบทำอะไรไม่คิดหรือแบบวู่วามนะหนึ่งดาบเนี่ยหนึ่งดาบเป็นคนที่ทำอะไรแล้วแบบคิดตรีตรองเยอะ แล้วก็รักความยุติธรรมนะคะ ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบนะคะ ฉันก็สู้คนนะคะอย่าง <laughs> คือดูดิจะติดคู่กับเก้าเหรียญเนี่ยแบบสวยเชิดเลิศหยิ่งมากคนนี้นะคะ แล้วก็นอกจากคุณจะมีความแบบสมบูรณ์เนี้ยคุณยังเหมือนเหลือเผื่อแผ่คนอื่นด้วยมีหกเหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่น่าจะบริจาคเงินบ่อยนะคะ แล้วก็ทุกๆคนรักเยอะมาก แล้วก็เป็นคนที่แบบคอยช่วยเหลือโดยที่แบบเอาพูดง่ายๆ อิจฉาพลังงานกองที่สองมาก ใครเลือกกองที่สองถ้าไม่ใช่รับไปเลยนะคะอ่ายินดีกับคนที่เลือกกองที่สองขอให้แบบเนี่ยมันมันมันเป็นไพ่ดีทุกใบเลยจริงๆสำหรับกองที่สองแสดงว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองช่วงนี้ค่อนข้างจะมีความสุขแล้วก็สมบูรณ์เนาะแต่คุณอาจจะอยากจะรู้เอ๊ะใครเนาะคิดถึงคุณนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปฟังกันต่อดีกว่านะคะสำหรับชาวกองที่สองว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะค่ะสำหรับชาวกองที่สองนะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เอาเป็นว่าคนคนนี้เอาจริงๆนะคนคนนี้เป็นคนที่ฉลาดนะคะ แล้วก็เข้ามาจีบคุณอย่างชัดเจนเนาะแต่จะเรียกว่าจีบอย่างชัดเจนก็ไม่เชิงคือเขาชอบคุณอะคุณดูออก แต่ทีเนี้ยด้วยความที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีพร้อมทุกอย่างตามหน้าไพ่เลย สมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นเงินทองหน้าตาฐานะ ความใจดีความใจเกือบแบบ almost perfect อะเออเป็นลักษณะที่แบบคุณสมบัติเพียบพร้อมมากใครๆก็อยากได้อะทีเนี้ยเขาคนนี้ไม่ใช่ว่าเป็นคนสิ้นไร้ไม้ตอกนะ เอาจริงๆเขาก็เป็นคนค่อนข้างที่จะฉลาดนะคะ ฉลาดใช้ชีวิตเป็น The Magician เลยทีเดียว แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งหน้าตาดี แต่อย่างที่บอกด้วยคุณสมบัติของคุณนะคะ มันทำให้เขาคนนี้รู้สึกเครียดไม่มั่นใจที่จะเข้าหาคุณ เอ๊ะ อยากได้คุณเป็นแฟนอะแต่ตัวตัวเองอะยังยังมั่นใจไม่พอ ยังรู้สึกว่ามีน้อยกว่าคุณ ยังรู้สึกว่าเป็นพลังงานเด็กๆ คือเขาคนนี้ค่ะ เขาอยากจะอัปเกรดตัวเองอะในความรู้สึกเขานะ ไม่ได้หมายความว่าเขามีน้อยหรอก แต่อันนี้มันเป็นความคิดของเขา เขาคนนี้ก็เลยมี action เล็กๆกับคุณ เช่น อาจจะเข้ามาคุยกับคุณบ่อยกว่าคนอื่น อาจจะเข้ามาจีบคุณเล็กๆน้อยๆ แต่คือ action ของเขาอะมันค่อนข้างจะน้อยนะคะ มันมีมันมีสาเหตุมาจากว่าเขาคนนี้ค่ะ อย่างที่บอก เขายังไม่มั่นใจในตัวเองอะเขาเครียดนะว่าแบบเอ้ยจะทำยังไงจะทำเขาก็เลยขยันทำงานนะคะ ถ้าสังเกตดีดีๆก็คือคนคนนี้เขาจะขยันทำงานมุ่งมั่นเรื่องงานมาก เพราะอะไร เพราะว่าเขาอยากมีสิบเหรียญอยากมีเทียบเท่าคุณเพื่อที่จะได้มีความมั่นใจในการเข้าหาคุณนะ แต่ว่าเออความรู้สึกความชอบเนี่ยมันมีอยู่แล้ว มันมีสองถ้วย มันมีเด็กถือถ้วย แต่ว่ามันเป็น feeling แบบ เล็กๆอะค่ะ แล้วเนี่ยอยากได้คุณเป็นแฟนมาก The Magician กับ The Lover เนาะเหมือนคิดหาวิธีแบบแยบยลมากๆที่จะแบบ เอ้ยจะได้คุณมาเป็นแฟนยังไงอะแต่ปรากฏว่าโปรไฟล์คุณมันช่างแบบ เต็มพิกัดเหลือเกิน สิบ เต็ม สิบ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาจะต้องอัปเกรดตัวเองให้มันเสมอเทียบเท่าคุณก่อนนะคะ ช่วงนี้ action ของเขาอะมันก็เลยจะเป็น action เล็กๆ คือไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนเขาก็อยากจะแบบทำตัวให้มันแบบมีความภาคภูมิใจที่จะแบบเอ้ยเข้าไปหาคุณแล้วเขาก็อยากจะ self อยากจะมีให้เสมอคุณน่ะ นะคะ ก็จะเป็น feeling นี้นะคะอืมลักษณะของเขาอย่างที่บอกอะค่ะ เขาเป็นคนฉลาด และก็คุณน่าจะรู้นะว่าเขาชอบคุณ เพราะว่าถึงแม้มันจะเป็น action เล็กๆอะแต่ว่ามันมีทั้ง The Lover กับสองถ้วยอะคุณน่าก็จะมีความรู้สึกกับเขาเหมือนกันเนาะ feeling คือเขาไม่น่าจะ ชอบคุณแค่ข้างเดียวอะแม่หมอว่าคุณก็มีใจให้เขาบ้างเพราะมันมี The Lover อะเออ The Lover นะสองถ้วยแล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะ ก็สังเกตดีๆว่าคุณลักษณะหรือสมคุณสมบัติของเขาคนนี้ค่ะ ที่คุณเจออะมันมันมีแบบที่แม่หมอบ้างหรือเปล่าเนาะก็ต้องบอกว่าถ้าเขาคนนี้ก็เป็นคนที่ฉลาดอะฉลาดแบบแกมโกงนิดๆน่ะเออแล้วก็อยู่คุณน่าจะเจอเขาแล้วเออรายล้อมตัวคุณนี่แหละกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ อืมโอเค เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ข้อความให้นะคะว่าเขามีข้อความอะไรในใจอยากจะบอกคุณหรือเปล่าที่แบบพูดต่อหน้าไม่ได้เนาะเออเดี๋ยวมาดูกัน เปิดสี่ใบพอนะคะ My life start when I met you อย่างที่บอกอะค่ะ คือพอเขาเจอคุณนะคะเขาอยากรู้สึกว่าพัฒนาตัวเอง อยากได้คุณเป็นแฟน เนี่ยมันชัดเจนมากเลยเนี่ย คือมันมันดูสีไพ่มันแบบช่างแสนรู้จริงๆทุกคนดูอุ้ยขอโทษพี่ไพ่ไม่ได้บอกว่าแสนรู้แบบ คือไพ่มาแบบเออเนี่ย เขาก็เลยหาวิธีที่จะแบบอัปเกรดตัวเองให้มันเสมอเท่าคุณกำลังหาวิธีอยู่นะคะ ทุกคนอยากได้คุณเป็นแฟนนะคะ เขาบอกว่าแบบ เขาอยากจะมีเออไกลๆคือชีวิตคู่ตั้งแต่แบบเมื่อมาเจอคุณอะเออ my life start when I met you อะทุกคนเออ time to ground yourself นะคะ แต่ก็คืออย่างที่บอกแหละค่ะว่าอยากให้คุณคิดดูดีๆ คือถ้าสมมุติว่า action เขามันยังน้อยอะรอหน่อยนะคะ ก็กลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนแล้วกัน ถ้าตัวเขาพลังงานยังไม่พร้อม คือแม่หมอก็ยังมองว่าคนนี้ก็ยังมีโอกาสที่พัฒนา เพราะว่าดูเขาก็มุ่งมั่นเรื่องงานเรื่องอยากจะมีสิบเหรียญเหมือนเหมือนคุณเหมือนกัน แต่ทีเนี้ยมันยังไม่อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาเนี้ย คือถ้าเรารู้สึกว่ายังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น เขายังไม่ชัดเจนโน่นนี่ เราไม่จำเป็นนะคะ ก็ใช้ชีวิตของเราไปก่อนนะคะ time to ground yourself ก็กลับมาโฟกัสตัวเองก่อน แล้วก็พิจารณานะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองไม่จำเป็นแบบ อย่างที่บอกกับ feeling มันมันบอกว่าเออก็มีการชอบเกิดขึ้นทั้งสองฝั่งแหละ เออแต่ feeling มันมันมันยังไม่มันเป็น action น้อยๆอ่ะเออมันยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นก็เดี๋ยวเราไปโฟกัสเรื่องของเราก่อน แล้วก็ปล่อยให้เขาพัฒนาตัวเองนะคะ ถ้าเจอคนอื่นก็คือเปิดโอกาสนะคะ ยังไม่ต้องรีบร้อน Word do hurt นะคะ อืม คำนี้อาจจะเป็นในลักษณะที่แม่หมอบอกอะค่ะ บางทีอะเหมือนชอบกันแหละ แต่มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาพร้อมนะ เขาจะต้องพัฒนาตัวเองมาให้เท่าเทียมเราก่อน เพราะฉะนั้นบางคำพูดที่ เขาพูดมันอาจจะเฉยชาหรือ action มันจะยังน้อยๆ พอคุณกลับไปคิดคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่โอเคก็ได้นะคะ อืม มันก็อาจจะทำให้คุณอาจจะเสียความรู้สึกหรือแบบ เอ๊ะทำไมเขาไม่ชัดเจนกับคุณสักที เอ๊ะทำไมเขาชอบคุณหรือเปล่า เขาแบบยังไง เออ มันอาจจะเป็นคำพูดที่เราคาดหวังเกินไปแล้วเมื่อเขาพูดขึ้นมันอาจจะเป็นคำพูดที่ทำให้แบบ รู้สึกเสียใจหรือเสียความรู้สึกได้ เออ Love me นะคะ เขาอยากให้คุณรักเขาเหมือนที่เขาชอบ คือคนนี้อย่างที่บอกเขาไม่พูดไง เออ แต่แบบ เอ๊ะ จะทำยังไงให้ได้คุณมาเป็นแฟน feeling นี้เลย เพราะฉะนั้นแล้วก็คือเขากำลังหาวิธีอยู่ เขาก็อยากให้คุณแบบ อันนี้คือความในใจเขาไง เขาก็อยากให้คุณรัก รักเขาเหมือน ที่เขารักคุณ เออ ประมาณนี้นะคะ กองที่สอง เอาเป็นว่าชาวกองที่สอง เนื่องจากคุณมีคุณสมบัติพลังงานที่ดีมากๆนะคะ แม่หมอขอแนะนำว่าให้รอคนที่ศีลเสมอกันไม่งั้น เพราะว่าเป้าหมายในชีวิตคุณคือมี ครอบครัวที่สมบูรณ์เนาะ เพราะฉะนั้น ช้าได้ช้าๆได้พลาเล่มงามเนาะ รอหน่อยละกัน บางคำพูดอาจจะ ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่พร้อม เพราะฉะนั้นก็เราก็ ไปต่อไม่ต้องรอค่ะ ก็ให้เขาแบบเร่ง speed ละกัน ส่วนตัวเรามันคือแบบ เออ ฉันแบบพลังงานฉันดีแล้วอะ ฉันก็ใช้ชีวิตแบบแบบนี้ได้ เออ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละค่ะว่า time to ground yourself หมายความว่าถ้ามันมีปัจจัยจากเขาที่ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวอะ ก็อย่าลืมกลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนเนาะ เออ เพราะอย่างที่บอกคุณเป็นคนที่ไม่ว่าโสดก็มีความสุข ไม่ว่ามีคู่ก็มีความสุข เพราะฉะนั้นอย่าลืมตรงนี้นะคะ สำหรับชาวกองที่สองก็จะประมาณนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สาม อ่า แม่หมอได้เปิดไพ่พลังงานตัวตนของคุณให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ แล้วก็แม่หมออยากให้อ่าลูกดวงนะคะ คุณคุณผู้ชม คุณผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยเลือกกองไพ่ที่คิดว่าพลังงานใกล้เคียงกับพลังงานของคุณมากที่สุดนะคะ วันนี้มีสามกองด้วยกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังพลังงานตัวตนของชาวกองที่สามนะคะ คือลักษณะตัวตนของคุณแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่ใฝ่รู้นะคะ แล้วก็ชอบเรียนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเป็นเด็กที่ช่างรู้อะ เออ ไม่ใช่เด็กนะ แบบ แบบ แบบเป็นคนที่ช่างสงสัย คือคุณจะชอบแบบ ค้นคว้าหาอะไรไปเรื่อยๆอะ ชอบ ชอบศึกษาอะ เป็นคนไม่หยุดคิดไม่หยุดแบบเป็นคนที่แบบชอบ ชอบอะไรศึกษาอะไรอยู่เรื่อยๆเนาะ เป็นคนที่แบบเออ ถ้า ถ้าตอนเรียนก็คือขยันเรียนคนหนึ่งเลย แล้วก็ไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นคนแบบเด็กเรียนขนาดนั้นนะ คุณก็เป็นคนที่ชอบสังสรรค์เหมือนกัน เพราะบางทีคุณรู้สึกว่า คือคุณจะเป็นคนลักษณะที่มีโลกส่วนตัวสูง ก็ ก็เช่นกัน แต่อีกฟีลลิ่งหนึ่งคือเป็นคนถ้าแบบได้เจอเพื่อนอะไรเงี้ย คุณก็แบบสดใส นะคะ ให้พลังงานบวกกับทุกๆคนได้ เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่ามันไม่เชิงเป็นคนสองบุคลิกนะ มันเป็นคนลักษณะที่ introvert แต่ถ้าเป็น extrovert ในบางอารมณ์ เช่น อ่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงเป็น introvert นะคะ แต่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณอาจจะเป็น extrovert ที่แบบเออพอออกมาจากโลกของตัวเองอ่ะคุณก็จะสดใสเบอร์แรงนะคะ ให้ความแบบ เออเขาเรียกอะไรสดชื่นให้กับคนรอบข้างได้เสมอค่ะ เป็น The Sun ให้กับทุกๆคน เออเพื่อนคุณจะชอบคุณมาก ถ้าแบบไปไหนก็อยากจะชวนคุณด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่ามันสนุกเนาะ อ่ะทีเนี้ยถ้าพูดถึงช่วงอ่าช่วงนี้คุณนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ขยันทำงานมากนะคะ เพราะว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ แต่อย่างที่บอกแหละ ตัวคุณอะเป็นคนขยันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะขยันเรียนขยันทำงานค่อนข้างจะมีเป้าหมายในชีวิต และอาจจะรู้สึกว่าอยากจะออกไปเผชิญโลก รู้สึกว่าอยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ ความพลังงานนะคะ นอกจากจะเป็นคนที่แบบอย่างที่บอกอะค่ะ ชอบศึกษาแล้ว ยังเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำใจนะคะ ใจบุญแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่รักในความก้าวหน้าความสำเร็จแต่ไม่รีบร้อนนะคะ สามารถอดทนรอความสำเร็จได้ค่อนข้างจะเป็นคนที่ใจเย็นระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็พลังงานดูดูสีแล้วส่วนมากจะเป็นสีสว่างสดใส เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ แม่หมอมองว่าชาวกองที่สามเป็นคนที่ค่อนข้างร่าเริงสดใส ไม่ว่าจะเจอกับความทุกข์อะไรหรือปัญหาอะไรเงี้ย คุณจะอยู่กับมันแค่แป๊บๆ ไม่ได้จมกับมันนานนะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่า เอ้ย มันจะต้องมีทางที่มันพ้นจากตรงนี้ได้สิ อ่า เพราะมันมีเจ็ด เจ็ดไม้เท้ากับ Temperance เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาคุณรู้สึกว่าคุณตกในภาวะที่มันรู้สึกว่าทุกข์หรือลำบาก คุณก็จะแบบใช้ความพยายามอะค่ะ ดีดตัวเองออกมาเนาะ อ่า หกเหรียญ หก หกเหรียญ หกดาบแน่นอน ไม่ได้จมแน่ เป็นคนที่ค่อนข้างมองโลกบวกมากๆนะคะ สำหรับชาวกองที่สาม ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าพลังงานของคุณตรงหรือใกล้เคียงกับกองที่สาม เดี๋ยวเราจะไปฟังกันต่อนะคะ สำหรับชาวกองที่สามว่าตอนนี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สามนะคะ มาถึงว่า เอ๊ะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ในขณะตอนที่คุณมาเปิดไพ่เนี่ย แม่หมอมองเลยว่าคนคนนี้บางพลังงานส่วนใหญ่นะคะ คนนี้อาจจะเป็นเพื่อนของคุณ หรือเพื่อนที่ทำงาน หรือว่าเพื่อนที่คุณอยู่ในแวดล้อมตอนนี้แหละ รู้จักกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หรือไม่ก็ตอนนี้ถ้าเคยคบกันนะคะ เลิกกันแล้ว แล้วก็เป็นเพื่อนกันนะ ยังอยู่ในสภาวะที่มีลักษณะของอาการที่กลืนไม่เข้ากลายคายไม่ออกอยู่นะคะ มีความรู้สึกต่อกันแต่มีเป็นในลักษณะที่ไม่สามารถที่จะ ไปต่อได้นะคะ อืม บางพลังงานแม่หมอมองเห็นถึงว่าเขาอาจจะมีครอบครัวแล้ว อืม มันก็เลยกลายเป็นความชอบที่ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ลับๆ ไม่อยากจะพูดแบบนี้เลยจริงๆนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกเสียใจเขาคนนี้นะคะ ที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกด้วย อาจจะเป็นคนในใกล้ชิด อ่ะ เป็นเพื่อนนะคะ ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปต่อไม่ได้อะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้อง เออ แล้วคุณก็รู้อยู่แก่ใจนะคะ เพราะมีสามเหรียญขึ้นคู่กับสามดาบเลย รู้อยู่แก่ใจว่า เออ มัน มัน ถ้าไปต่อมันคือเจ็บปวด หรือตอนนี้คุณก็กำลังเจ็บปวดกับความที่มันไปต่อไม่ได้นะคะ ลักษณะของเขาก็คืออย่างที่บอกอะค่ะ คนนี้ก็อาจจะเป็นคนไกล คนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดนะ นานๆเจอนะคะ หรือเป็นคนที่ต้องเดินทางไกลมาหากัน หรือเป็นความรู้สึกที่ เอ่อ มีความแตกต่างเรื่องอายุต่างชาติต่างภาษานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีแล้วมีความสุขแหละ แต่ไปต่อไม่ได้นะคะ อืม ก็เลยคุณก็เลยแบบต่างไม่ว่าคุณหรือเขาแหละค่ะ มัน มันไปต่อไม่ได้ มันก็ต้องกลับมาอยู่กับตัวเองอะ เออ นี่คือลักษณะของคนที่เขากำลังคิดถึงคุณตอนนี้นะ แต่แม่หมอไม่ได้มองถึงความสัมพันธ์เนี้ย มันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ที่ผิดหรืออะไรหรอก แต่ตัวคุณรู้อยู่แก่ใจแหละว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน มันไปต่อไม่ได้จริงๆ คือ อืม มันมีแต่ความเจ็บปวดอะ ถ้าพี่แม่หมอเห็นเลยนะ เขาอาจจะมีครอบครัวแล้ว อืม เพราะว่า The High Priestess คู่กับสิบเหรียญเลยอะ เออ และอย่างที่บอกอะ ตัวคุณเองก็ไม่ได้อยากจะอยู่ในสถานะนี้ด้วยความแตกต่าง อย่างที่บอก เออ คุณก็เลยรู้สึกว่า เออ มัน มันเป็นแค่เนี้ย เว้นระยะห่างกัน อาจจะเป็นแค่คนรู้จัก อาจจะเป็นแค่เพื่อน พอแล้วนะ ถ้าไปไกลกว่านี้มันจะสร้างความเจ็บปวดกันทุกๆฝ่าย ต้องพูดประมาณนี้ ตัวคุณเองก็ไม่ได้แบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวอะไรก็กลับมาอยู่กับตัวเอง ตัวเขาก็กลับไปอยู่กับตัวเองเนาะ แต่ความรู้สึกเนี้ยมันก็สร้างความเจ็บปวดลึกๆเหมือนกัน ต้องบอกแบบนี้เนาะ อืม ก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ อะไรที่มันไม่ถูกต้องเนาะ เราก็เก็บไว้แค่ความรู้สึกดีๆเนาะ ไม่จำเป็น มันความสัมพันธ์ที่ดีอะมันต้องเป็นอะไรที่ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องนะคะ ทุกคน มันถึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขเนี่ย พอเห็นไหม พอเป็นความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยไม่ได้ หรือแบบไปชอบพอกับคนที่เขามีครอบครัวแล้ว หรือมีพันธะหรือไม่พร้อมหรืออะไรก็แล้วแต่ มันมีแต่สร้างความเจ็บปวดอะ อืม มัน มัน มันไม่ อ่ะ สมมุติแม่หมอยกตัวอย่างนะ ถ้ามันเป็นแบบเราสามคนเนี้ย ไม่ ไม่เราก็เจ็บปวด ไม่ ไม่ ไม่ฝั่งคนของเขาก็เจ็บปวดอะ เออ หรือคนตรงกลางอาจจะเจ็บปวด มันไม่ มันไม่ได้ดีต่อใครทั้งหมดอะ เออ ฟีลลิ่งนั้นมากกว่า โอเค เดี๋ยวแม่หมอมาจะเปิดไพ่ ข้อความนะคะ ความในใจของเขาคนนี้แล้วกันเนาะ คนที่คิดถึงคุณอยู่ตอนเนี้ยว่าเขารู้สึกอย่างไร I am absorbed with your body นะคะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกหลงไหลได้ปลื้มกันในเรื่องของร่างกายด้วยเนาะ What do you do want เขาก็ อยากรู้ว่าคุณต้องการอะไร อย่างที่บอกแหละค่ะ ตัวคุณเองก็รู้แหละว่ามันไปต่อลำบากเนาะ อืม คุณก็ต้องการเว้นระยะห่างแหละ I think we should see other people เนี่ยไพ่มันขึ้นเลย เขาคิดว่าจริง ๆ แล้วเราต่างคนต่างจะแบบ เขาอยากให้คุณไปมองหาคนอื่นอะตัวเขาเองก็มีคนของเขาแหละ เออ อืม ประมาณนั้นเนาะ You matter นะคะ แต่มันยังเป็นมีอาการที่ยังตัดใจกันไม่ขาด มันก็เลยเกิดสามดาบเกิดขึ้นเนาะ แต่ก็ อย่างที่แม่หมอแนะนำอะค่ะทุกคน ความสัมพันธ์ที่ดีมันมันอยู่มันควรมีเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนแล้วก็ถูกต้องเนาะ เพราะว่าเชื่อเถอะว่าระยะยาวแล้วอะแรก ๆ มันอาจจะรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจท้าทายมีความสุขแต่ระยะยาวมันสร้างความเจ็บปวดให้คนโน้นคนนี้และตัวเราด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ค่ะหักห้ามใจดีกว่าเนาะอืมเราจะต้องพัฒนาจิตใจที่แบบมองให้มันเป็นแบบรักโลภโกรธหลงอะค่ะทุกคนมันไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่เหมือนลมหายใจหรืออาหารหรือแบบยารักษาโรคอะไรอย่างนี้เนาะอ่าแม่หมอก็ขอให้อวยพรนะคะ ขอให้ชาวกองที่สามหลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้นะคะอ่าสำหรับ คำทำนายของกองที่สามก็จะประมาณนี้นะคะอืมถ้าไม่ใช่ไปเลือกกองอื่นนะ อย่าซีเรียสนะคะทุกคนอย่าเอาคำทำนายไปตัดสินเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตจริงนะคะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเราก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการดูดวงรวม อืมโอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ